เบิ่งหน้างานว่าสิเฮ็ดแบริเออร์ ส่งคือว่าสะพานก็ยังอยู่ เจ้าเฮ็ดสะพาน เว้นรถ บริษัทสีแสงมั้งเฮ็ด มีมุกดาหารเนี่ยมุกดาหารนะครับ แล้วบางงาน นี่เทลงน้ำ บาริเออร์ โอ้ มันเป็นแผ่นเหล็กเนาะ อ๋อนี่เด้ท่อระบายน้ำ เขาอาจจะเฮ็ดบาเหล็กไว้เขาได้นี่พ่อใหญ่นี่เขาเฮ็ดแนวนี่ หรือเขาเฮ็ดบาไว้แล้วเขาเอาเหล็กมาใส่บ่จัก มันสิเป็นจังซี่ เขาสิบ่เกี่ยวกับเหล็กนะ
นี่เขาเฮ็ด นั่นเหล็ก
เดี๋ยวเขาเฮ็ดร่างเหล็กมาสุบ เพราะว่ามันปูนโมแมน ขอกมันก็มีเป็นร่างน้ำเหมือนกันด้วยเหรอวะเนี่ย
เออ
อ๋อ
มาทางนี้มันนี่นะนี่เขาก็สิเทยิงตัวนี้มันบ่ยิงเหล้าของเขาน่ะอยู่พุ่น
แม่น
นี่
ตัวนี้เฮาบ่ได้
เริ่มต้นเลยนี่
ตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดนี่
เริ่มต้นโอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดนี่ตัวนี้
แม่นตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดที่เขาเฮ็ดไว้น่ะนะนี่
เขาเฮ็ดไว้นี่
แม่นแม่น
ที่เฮ็ดไว้เฮาก็รอขึ้นมานี่เลยนี่เริ่มต้นจากค่านี่ขึ้นมานี่
ออกแบบไว้แล้ว นี่แนวรัดแบบ โอเค นี่เหล็กรัดทั้งเทิง แบบก็ได้ เฮ็ด <laughs> เอิ้นบาริเออร์ ราวสะพาน <laughs> แนวรัดแบบเรื่องบ่ได้เสียบหูเอาซื่อๆตัวนี้ไหมเด็ก มีหูเสียบเอา เสียบเอา เดี๋ยวก็ต้นใส่ต้นหนอนก็มี ตัวรัดที่แนวหมุน บ่ได้เสียมบ่ได้เสียม ก็สิเสียมตั้งแต่มันเสียมไงมันเล็กตัวนี้เด้อ นี่แหละพ่อใหญ่ ตัวมีล่างน้ำแม่นบ่ไงนี่ นี่เดี๋ยวเขาก็เทไปซ่านจังซั่นล่ะนั่น พอเขาก็ถมอีกบาดนี่
อ๋อบ่ โอ้ตัวนั้นเขาบ่มีเด้ทางนอกสิบ่มีเพราะว่าน้ำมันไหลลง
แม่นทั้งนอกบ่มี
มีแต่ตัวในของเขานี่มีเด้เพราะว่าสะพานมันหัก
เออ
สะพานมันบ่เอียงนะ
โอ้อันทั้งนอกกันบ่ ของนอกมันมีแต่ทางใน ทั้งนอกมันบ่มี มันสิมีเทไปซื่อๆ นี่แหละเหล็กมันก็เลย จักเส้นล่ะ เดะ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดอยู่ข้างใต้ มันก็มีเหล็กเก่ากอดไว้อีก
เจ้าทั้งใน
เหล็กเก่าตั้งแต่มันที่อธิรัตตีมันมาจาก
เขาใส่แผ่นเหล็กไว้ เห็นว่าตีนเขาโค้มใส่ทางไหนเขา
นี่เทงอมา <laughs> ตัวนี้ที่แม่น ตัวใดมันอะไรวะ
แบบอยู่ในแบบนี่เด้นี่เห็นบ่
ฮะ
นี่มันงำเข้ามาเล็กสี่หุ่น
ฮะ
นั่นเล็กสี่หุ่นมันงำเข้ามานี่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 
โอ
นี่นี่นี่ตัวสูงนั่น
้โอ้นี่
เออ
ตัวเทิงตัวเทิงตัวเทิง
เออ
ไปนี่เด้
ตัวข้างนอกข้างหลังนั่น โอ้มันเอาโคมใส่ได้สักหน่อย
ฮะเขาใส่หมดบ่
นั่นบ่ข้างนอกมันบ่อยกว่ากันได้ปูนนั่น
บ่ โอ้อันนี้ที่เป็นแบบกอไก่นี่ แบบล่าง
เออ เออตัว
มันคนละอันมันคนละอัน
มีล่าง
นี่มันกินหนักน้ำหม้อเบ็ดเหล็กนี่แหละพ่อใหญ่
โอ้โหใส่แมนทีหลายครับเนาะ
ส่วนที่แล้วมึงเหล็กเบ็ดที่ละ
โคมใส่สิ
นี่แบบทั้งหนาเขาเจ้าเขาแบบทั้งหนานี่ใส่
เอออันนี้เขาสิได้เฮ็ดตัวกลางนะ
ใส่
เพราะว่าสะพานตัวนั้นมันเอียงลงทางเดียว
ใส่ ดึงเอา
โอ้โอ้แบบยึดไว้โอ้เบิ่ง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 ตัวขันน็อตยึดไว้
ที่
โอ้วิธียึดไว้บ่ให้มันล่ม
จริงข่อยมีอยู่ <laughs>
โอ้ย
ที่จริงข่อยก็มีหลายได้ว่าอย่างตัวนี้ ข่อยเฮ็ดเฮียนข่อยใส่ตัวนี้ดึงเอานะ
เออ
ดิ่งเสาแล้วข่อยหมุนเอานี่
อืมอืม
ข่อยจะเฮ็ดแนวนี้หมดนะ เขาเจ้าใส่ตึงเอา ดึงเอา เห็นบ่ล่ะไปสูบไปสูบนั่นน่ะ ลงมาตั้งใจ
เออตัวขัน โอ้มันเคยเฮ็ดหูมันนี่ใช่ไหม